แล้วเหตุการณ์ลอบยิงครั้งนี้ เป็นการลอบยิงระดับอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นี่เป็นอดีตประธานาธิบดีไง
ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปฮะในสหรัฐอเมริกา ดินแดนที่เรียกว่าเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพฮะ เขาไม่มีรัฐประหารนะแต่เขามีลอบสังหาร ที่นั่นไม่มีรัฐประหารแบบบ้านเราแต่มีลอบสังหารแล้วไม่ใช่แค่ครั้งแรกนะความพยายามจะลอบสังหารเนี่ย ก่อนหน้านี้มีแล้วหลายครั้ง ถ้าย้อนไปตั้งแต่ 14 เมษายน 1865 ครับ คนนี้ครับ นี่คือประธานาธิบดีคนแรกที่ถูกลอบสังหาร อับราฮัมลินคอล์นฮะ ถูกลอบสังหารโดยมือปืนชื่อ จอห์นนะวิล บูธ นะยิงเข้าที่ศีรษะด้านหลังครับ แล้วคนที่สองก็คือเจมส์กาฟิลด์ ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 20 ที่ถูกลอบสังหารนะฮะ ถูกลอบสังหารเป็นคนที่สองฮะเมื่อ 2 กรกฎาคม 1881 ฮะ หลังรับตำแหน่งเพียง 6 เดือนฮะเจมส์กาฟิลด์ นะแล้วจากนั้นก็ยังมีอีก
ค่ะ ก็มีวิลเลียมแมคคินลีย์นะคะ เมื่อ 6 กันยายน 1901 ค่ะ เป็นประธานาธิบดีคนที่ 25 ถูกลอบสังหารไปที่การปราศัยในเมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์กนะคะ ขณะที่กำลังจับมือกับผู้คนที่ยืนเรียงแถวกัน
ครับ
แล้วก็ที่เป็นการสังหารใหญ่เลยเนี่ย ที่เป็นข่าวดังมากก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดีค่ะ ประธานาธิบดีคนที่ 35 เมื่อ 22 พฤศจิกายน 1963 นะคะ มือปืนใช้ปืนยาวแรงสูงซุ่มยิงขณะที่จอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยนั่งรถเปิดประทุนกับสุภาพสตรีหมายเลข1อะค่ะในเมืองดัลลัส แล้วก็ทำให้ลินดอน บี จอห์นสันกลายเป็นประธานาธิบดีคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่สาบานตนรับตำแหน่งบนเครื่องบิน Air Force One นะคะ หลังจากนั้นค่ะ 1968 โรเบิร์ต เคนเนดีที่กำลังหาเสียงเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตก็ถูกยิงเสียชีวิตที่โรงแรมในลอสแองเจลิสด้วย ส่วนความพยายามลอบสังหารแต่ไม่สำเร็จในอเมริกาเองก็เกิดขึ้นหลายครั้งนะคะ อย่าง 1912 เนี่ยมีประธานาธิบดีทีโอดอร์ รูสเวลต์ถูกยิงขณะที่กำลังหาเสียงเลือกตั้งเพื่อกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยค่ะ ที่เมืองมิลวอกกี้ ปี 1933 แฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ประธานาธิบดีคนที่ 32 แต่ว่าตอนเกิดเหตุยังเป็นว่าที่ประธานาธิบดีอยู่นะคะ โดนที่ไมอามี่ค่ะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกระสุนพลาดไปโดนนายกเทศมนตรีนครชิคาโกเสียชีวิต ปี 1950 แฮร์รี่ เอส ทรูแมน ประธานาธิบดีคนที่ 33 ขณะที่พำนักอยู่ที่แบร์เฮาส์นะคะในฝั่งตรงข้ามกับทำเนียบขาวค่ะ ปี 1975 เจอรัลด์ ฟอร์ด ประธานาธิบดีคนที่ 38 เผชิญกับความพยายามลอบสังหารถึง 2 ครั้งในปีเดียวกัน แล้วก็ข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งก็คือ 1981 ค่ะ โรนัลด์ เรแกน ประธานาธิบดีคนที่ 40 ถูกยิงนอกโรงแรมฮิลตันในกรุงวอชิงตันนะคะ หลังจากนั้นปี 1972 จอร์จ ซี วอลเลซ ผู้ว่าการรัฐแอลาแบมาถูกยิงที่รัฐแมริแลนด์ค่ะ ระหว่างที่ไปหาเสียงชิงเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตทำให้เป็นอัมพาตตั้งแต่เอวลงมาตลอดชีวิตเลยนะคะ
ครับนี่คือ สหรัฐอเมริกากับเหตุการณ์ลอบสังหารนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรก
อืม
นะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย นะ ก็เป็นเคราะห์ดีที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยรอดนะ แล้วก็น่าสนใจว่าหลังจากนี้ศึกชิงประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ จะแปรผันไปในทิศทางใดหรือไม่คือคะแนนเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนำอยู่แล้ว
ค่ะ
คะแนนโดนัลด์ทรัมป์นำอยู่แล้ว แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือเฉียดตาย คือยากที่จะจัดฉากได้อย่างเงี้ยเอาพูดง่ายๆ
อืม
เพราะว่าเฉี่ยวใบหูเลยอะ
ใช่ค่ะ
นะยากที่จะจัดฉากแม้ว่าภาพที่ออกมาเนี่ย มันเป็นฉากที่ดีมากอะ ที่ดีหมายความว่าภาพที่ออกมา
อืม
อย่างที่ Thailand Vision ใช้ภาพนั้นนะ มุมกล้องเนี่ยโอ้โห มีธงชาติสหรัฐอเมริกาเป็นฉากหลัง
ครบเลยอะ
แล้วโดนัลด์ทรัมป์ชูมือ แล้วก็เลือด
ค่ะ
นะคือเหมือนหลั่งเลือดเพื่อมาตุภูมิ
อืม
คือเป็นภาพโปสเตอร์แล้วถูกคนเอาไปทำเป็นเสื้อ นะพิมพ์บนเสื้อยืดแล้วด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะ
นะเป็นภาพที่พอเหมาะพอเจาะมาก แต่ยากที่จะเป็นการจัดฉากอะนะยากมากอะแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขานำอยู่แล้ว
อืม
โอ้เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยต้องรอดูรายละเอียดนะครับ การสอบสวนกรณีมือปืนเนี่ยแรงจูงใจคืออะไร นะแล้วการเมืองในสหรัฐจะพลิกผันไปในทางไหนอย่างไร นายกรัฐมนตรีของไทยครับนายเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้หลังทราบข่าว นายกเศรษฐาเปิดเผยว่ายอมรับว่าตกใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะเหตุการณ์ความรุนแรงแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า
มันไม่มีที่ไหนยอมรับอะ
มันมีที่
แล้วมันไม่มีที่ไหน
การกระทำอย่างนี้
ที่จะมาทำกันแบบนี้อีกแล้ว
นะครับแล้วที่มันน่าตกใจคือ
นะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแล้วก็เพิ่งเริ่มการแข่งขันด้วยซ้ำ
จริงๆแล้วนะครับ
นะอันนี้นายกเศรษฐาทวีสินนะพอนักข่าวถามว่าเอ๊ะแล้วมาตรการ
เนี่ยก็เป็น โฮของ
รักษาความปลอดภัยนายกไทยต้องเพิ่มไหม
พรรค
นายกเศรษฐาบอกว่าประเทศเราเนี่ยกับประเทศเขามันต่างกัน
จะ nominate
เชื่อว่าระบบรักษาความปลอดภัยของเราดีพออยู่แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายความมั่นคงก็แล้วกัน
เข้าใจว่าที่
ส่วนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายก
ก็มีครั้งสุดท้ายที่โรนัลด์เรแกน
ซึ่งตอนนี้ ได้รับการพักโทษอยู่นะ วันนี้เนี่ยได้มีการทวิตฮะ
ค่ะ โดยทวิตข้อความว่ารู้สึกตกใจอย่างมากกับความพยายามลอบสังหารทรัมป์และขอประณามความรุนแรงการเมืองทุกรูปแบบ และแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งขอให้ทรัมป์ปลอดภัยค่ะ
ส่วนคุณทักษิณวันนี้ในสกู๊ปของไทยโพสต์นะฮะ สิงหาคมทักษิณติดปีกพ้นพักโทษ รอชักใยเศรษฐาเพื่อไทยเต็มตัว พาดหัวอย่างนี้เลยฮะ
ค่ะ
รอชักใยแบบเต็มตัว
อืม
แสดงว่าตอนนี้ก็ชักใยอยู่ แต่ยังไม่เต็มตัวนะ
<laughs>
เนี่ยอันนี้สกู๊ปบนหน้าหนึ่งของไทยโพสต์เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้เมื่อวันวาน
15 กรกฎาคมค่ะ วันนี้เมื่อวันวานในปี 2482 นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่คาร่าอดัมชาวนิวยอร์กค่ะ เป็นผู้หญิงคนแรกที่บินรอบโลกสำเร็จนะคะคุณผู้ชมที่ใช้เวลาบินถึง 16 วัน 19 ชั่วโมงเลยค่ะ โดยที่คาร่าอดัมนะคะเป็นผู้หญิงคนแรกค่ะที่สามารถบินรอบโลกสำเร็จในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเธอเนี่ยเริ่มการเดินทางที่วอชิงตันนะคะหลังจากนั้นค่ะตัวของคาร่าอดัมเองก็เป็นผู้สนับสนุนการบินเชิงพาณิชย์อย่างแข็งขันในช่วงแรกๆด้วยที่มักจะบินในฐานะผู้โดยสารในเครื่องบินพาณิชย์รุ่นแรกๆและเที่ยวบินปฐมฤกษ์ต่างๆโดยเที่ยวบินที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะก็คือกราฟเซปรินและฮินเดนเบิร์กโดยที่ได้รู้จักกับนักบินที่มีชื่อเสียงหลายคนเลยค่ะอดัมเองเนี่ยมีความสนใจในการบินด้วยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2457 เป็นการบินครั้งแรกค่ะของคาร่าอดัมบินด้วยเรือเหาะโทมัสกับนักบินกัปตันวอลเตอร์อีจอห์นสันด้วยความสนใจอะค่ะแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวของตัวคาร่าอดัมด้วยนะคะก็เลยทำให้ได้รู้จักกับนักบินชาวเยอรมันแล้วก็นักออกแบบเรือเหาะหลายๆคนโดยที่อดัมเองค่ะบินด้วยเครื่องบินพาณิชย์หลายลำแล้วก็เป็นผู้โดยสารคนแรกๆแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงคนแรกนะคะที่ซื้อตั๋วเพื่อบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกและยังเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่บินไปกลับครั้งแรกของกราฟเซปรินซึ่งเริ่มต้นในเยอรมนีและใช้เวลาบินถึง 71 ชั่วโมงค่ะในปีพ.ศ. 2474 นอกจากนี้ยังเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่จ่ายเงินบนเรือดอนเนอร์ดูเอ็กซ์จากริโอเดเจเนโรไปนิวยอร์กแล้วก็พฤษภาคมปีพ.ศ. 2479 คาร่าอดัมนะคะเป็นหนึ่งในผู้หญิง 11 คนบนเที่ยวบินเที่ยวแรกของฮินเดนเบิร์กจากเยอรมนีไปสหรัฐนอกจากนี้ค่ะ ยังสร้างสถิติผู้โดยสารใหม่สำหรับเที่ยวบินรอบโลกผ่านสายการบินปกติอีกด้วยก็คือเริ่มบินตั้งแต่ 18 มิถุนายนแล้วมาสิ้นสุดในวันนี้นะคะคือ 15 กรกฎาคมเมื่อปี 2482 โดยที่บินเป็นระยะทางกว่า 24,609 ไมล์ในเวลา 16 วัน 19 ชั่วโมง นี่ค่ะ
16 วันเหรอฮะ
ใช้เรือเหาะสมัยก่อนนะคะลำใหญ่ๆ
รอบโลกใน16 วันเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สุดยอดมากเนี่ยค่ะใช้ลำนี้
นี่นะ ไปมาทั่วโลกเหรอลำเนี้ย
ใช่ค่ะเมื่อพ.ศ. 2482 ใหญ่กว่าเครื่องบินสมัยนี้มากๆเลยค่ะ
โอ้นี่ใหญ่กว่าเครื่องบินอีกนะเห็นแบบนี้นะ
ใช่
แต่ความเร็วเนี่ยก็สู้เครื่องบินสมัยนี้ไม่ได้แน่ๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ที่สำคัญเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยที่บินรอบโลกสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
16 วัน 19 ชั่วโมงเริ่มเดินทางที่วอชิงตัน นะฮะ คาร่าอดัมฮะ นี่15 กรกฎาคมณพุทธศักราช 2482 ฮะ
ค่ะ
โอ้นี่ เท่มากเลย นะ
อืม